มาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการนี่เป็นช่วงของข่าวเด่นบจ นะครับถือว่าทางด้านของทีมข่าวเองมีการเลือกสรรข่าวมา 2 ข่าวมาอัปเดตเล่าสู่กันฟังเริ่มจากข่าวแรกนะครับฟ้าใหม่ดำรงชัยธรรมล้างพอร์ตหุ้นแกมมี่นะครับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์กลต.นะเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นายฟ้าใหม่ดำรงชัยธรรมผู้บริหารหรือประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลยุทธ์นะบริษัท GMM แกมมี่จำกัดมหาชนนั้นมีการขายหุ้น GMM แกมมี่นะทั้งหมดนะครับจำนวน 342,400 หุ้นนะราคาเฉลี่ยนะอยู่ที่ 16 บาท 58 สตางค์ต่อหุ้นในการขายครั้งนี้ทำรายการผ่านตลาดหลักทรัพย์หรือว่า Auto Matching นั่นเรียกว่าผ่านบริษัทหลักทรัพย์หรือว่าโบรกเกอร์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนนะครับนี่คือข่าวเด่นบจข่าวแรกมาสู่ข่าวเด่นบจข่าวที่2นะครับไว้นะครับคาดไตรมาส 2ทำ new high ต่อเนื่องนายชูเดชคงสุนทรกรรมการผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจบริษัทไวท์โลจิสติกจำกัดมหาชนหรือว่าหุ้นไว้และมีการเปิดเผยถึงแนวโน้มนะของธุรกิจในไตรมาส 2นะคาดว่าจะทำ new high ต่อเนื่องเนื่องจากมีแนวโน้มปริมาณงานขนส่งทุกประเภทของธุรกิจหลัก 4 กลุ่มนะทั้งขนส่งทางบกทางน้ำทางอากาศและคลังสินค้าเรียกว่า ธุรกิจหลักนี่เขาแบบมีปริมาณงานนี่มากขึ้นตามความต้องการใช้งานโลจิสติกที่เพิ่มขึ้นโดยตลาดประเทศจีนมีแนวโน้มปริมาณงานสูงขึ้นนะจากการนำเข้าและส่งออกในกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆโดยเฉพาะการขนส่งทางอากาศของอุปกรณ์กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะซึ่งเป็นสินค้าหลักในการขนส่งของบริษัทยังมี demand ต่อเนื่องและมี margin สูงที่สูงนะครับนายชูเดชยังกล่าวแบบเน้นๆนะครับบอกเลยว่าจำนวนลูกค้าที่มีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นจากการขยายตลาดนะในจีนและในสหรัฐนะประกอบกับแผนการดำเนินการที่วางเอาไว้เชื่อมั่นว่าในช่วงไตรมาสที่ 2 ผลประกอบการจะสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องส่งผลให้ผลประกอบการทั้งปีนะของไวท์โลจิสติกส์จะเติบโต 20% ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้นั่นคือคุณชูเดชมั่นใจนะครับผมนี่คือ ช่วงที่3นะของรายการข่าวเด่นบจในวันนี้ถ้าเกิดท่านชื่นชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์นะครับสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com นะเรียกว่าจะมีเมนูอยู่ข้างบนนะเรียกว่าตรง New Feed ก็คลิกไปแล้วก็จะเห็นข้อมูลต้องบอกว่าข่าวสารนี่ตลอดทั้งวันซึ่งนักลงทุนสามารถใช้ข้อมูลเหล่านี้ข่าวสารเหล่านี้นะครับมาประกอบในการตัดสินใจนะครับเป็นความรู้หรือว่ามาดูซิว่าเอ๊ะมัน match กับตัวหุ้นที่เราเล่นหรือไม่เพื่อจะใช้สิ่งนี้มาประกอบการตัดสินใจในการลงทุนหรือในการเล่นหุ้นสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันศุกร์นี้ครับผมสวัสดีครับผม